โอ้มีเรื่องหนึ่งลืมเล่ามาหลายตอนมากเลยนะครับก็คือเรื่องของความการลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วก็ คิดลบ <laughs> อันนี้เจอมาแบบโอ้โหเต็มหูเต็มตาตลอด 2 3 4 เดือนที่ผ่านมาเพราะเราพยายาม ทำงานอยู่งานหนึ่งนะครับแล้วก็ ไอ้งานนี้ช่วยผมได้เยอะนะไปปรากฏว่างานนี้ผมเอามาพูดหลายตอนมากเลยคือเราก็ลงมือทำงานอยู่ตอนนึงแหละนะครับแล้วเรามีเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทำอยู่แต่ตลอดเวลาเนี่ยที่เราทำงานนี้ก็อยู่เนี่ย ทีมผมเนี่ยแบบโอ้โหระส่ำระสายมากมันจะได้เหรอมันจะได้เหรอเราไม่ใช่คนอย่างนั้นเราไม่ใช่คนอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เขาไม่น่าเราไม่น่าจะได้เราโหตลอดเวลาเลยนะทั้งที่พวกเราอยากได้งานนี้มาก แต่ตลอดเวลาที่เตรียมงานที่ทำงานอยู่เนี่ยมีแต่ความรู้สึกแบบเนี้ยนะครับซึ่งบอกว่า คือจะคิดทำไมอ่ะคิดเพื่ออะไรคิดเพื่อวิเคราะห์ว่าเราขาดอะไรนี่โอเคนะอันนี้ผมโอเคมากเลยแต่ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันแบบเราจะทำได้เหรอเราจะอะไรอย่างเงี้ย เรามันไม่เก่งเราไม่มีความสามารถอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้าไม่มีความสามารถตกลงจะทำไหมเนี่ยใช่ไหมผมก็ได้แต่ได้ถามแล้วตกลงเราจะทำไหมใช่ไหมแล้วมันแย่มากเลยนะครับคือเขาถึงบอกไงว่า ถ้าตั้งเป้าว่าจะได้อะไรแล้วเนี่ยอยากได้อะไรแล้วเนี่ยนะครับให้นั่งสมาธิแบบนิ่งๆนานๆที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้เลยนะแล้วคิดซะว่าท่านเนี่ยได้งานนั้นแล้วเหตุผลที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อท่านรู้สึกว่าท่านได้งานแล้วเนี่ยการตัดสินใจทั้งหลายมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ถ้าทีมผมเนี่ยคิดแบบนั้นว่าได้งานมาแล้วนะโอ้โหการเตรียมงานจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ ไม่พูดไปพูดมาคล้ายๆพูดไปแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรมันคาใจอยู่นะครับมันอาจจะถึงทำให้ต้องพูดสองครั้งนะครับคือมันต้อง ตั้งสติว่าเราได้งานมาแล้วนะครับต้องมีคือถึงบอกมันหลายคนก็บอกว่าเป็นความคิดเชิงบวกนะ แต่บวกมากโดยที่ไม่เข้าใจว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรมันก็จะกลายเป็นประเภทโลกสวยไปอะนะคือแบบไอ้นั่นก็ดีปรากฏว่าบวกมากว่าโอ๊ยฉันได้แน่นอนก็เลยไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะครับคือการที่คิดว่าเราได้มาแล้วไม่ได้หมายความเราไม่ต้องเตรียมงานไม่ต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็รอโชคชะตานะครับเหมือนที่เขาบอกว่าคิดไปเหอะคิดว่าตัวเองได้แล้วเดี๋ยวมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือประสบการณ์ผมนะมันได้แต่มันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เพราะว่าเรานั่งอยู่เฉยๆนะครับแต่การที่เราคิดว่าเราได้แล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราคิดว่าเราได้เช่นเราอยากเป็นคนมีสตางค์เนอะมันก็จะเกิดความรับผิดชอบของคนมีสตางค์เกิดขึ้นว่าต้องรับผิดชอบอะไรบ้างต้องกระโดดไปทำอะไรบ้างเพื่อรักษาสตางค์นั้นให้อยู่เพื่อสร้างสตางค์นั้นต่อไปให้ได้ลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราก็จะกระโดดไปกลายเป็นคนมีความรับผิดชอบมากนะครับในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่เพื่อหาสตางค์ก็จริงแล้วเราจินตนาการไปแล้วว่าเราได้สตางค์แล้วเรามีเป็นคนที่มีสตางค์แล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดความรู้สึกที่ ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราทำอยู่เพราะเรารู้ว่าต่อให้ได้สตางค์แล้วยังไงเราก็ต้องทำงานอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความรู้สึกที่มาสนับสนุนในการเตรียมงานในการสร้างงานในการที่จะเดินไปข้างหน้าต่อแทนที่จะมาพูดง่ายแทนที่จะมา ใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่มี นะครับใส่ใจกับสิ่งแล้วมันยังไม่รู้ด้วยนะครับไม่มีอาจจะได้ก็ได้ใช่ไหมแทนที่มาใส่ใจเอาเวลามาใส่ใจกับข้างหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเรากลับเอาเสียเวลา มาใส่ใจกับเรื่องที่ ไม่แน่เราไม่มีคือเราอาจจะได้ก็ได้ใช่ไหมแล้วไม่แน่ไม่มีเราอาจจะทำได้ก็ได้ใช่ไหมอีกหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะได้ก็ได้เนี่ยพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้เนี่ยแค่คิดว่าเราจะไม่ได้แล้วเราก็คิดว่าเราอาจจะได้แล้วมันจะคิดกลับไปกลับมาบอกเราจะได้จริงเหรอเราอาจจะได้นะแล้วเราจะได้จริงเหรอเราอาจจะได้นะเสียเวลามากเลยนะครับแทนที่เอาตรงนั้นไปนั่งหาข้อมูลเพิ่มเติมนะแล้วก็ทำหน้าที่เตรียมงานให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า ลองจับสติของท่านเองในการทำงานแต่ละงานว่า ท่านอยู่ในโหมดไหนกันแน่นะครับในโหมดที่แบบกังวลมากเกินไปว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าหลายๆงานนะมันคอขาดบาดตายนะจริงๆนะผมอยู่สภาพนั้นเลยล่ะว่าหลายๆงานมันคอขาดบาดตายถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะพังกันหมดนะแต่เรามานั่งคิดตลอดว่าไม่ได้ไม่ได้เราคิดผมคิดไม่ได้เลยนะครับพอคิดไม่ได้เสร็จมันจะทำให้งานอื่นที่อาจจะมีศักยภาพใกล้ๆกันนะครับพังไปด้วยและแถมทำให้แก้ปัญหางานนั้นผมก็มีกระจิตกระใจแก้เพราะหมูแต่กังวลว่ามันจะได้หรือมันจะได้เลยนะครับผมต้องมองทุกอย่างสำเร็จอย่างเดียวแล้วจริงๆมันช่วยได้เยอะนะครับอย่างที่บอกมองสำเร็จเป็นความรู้สึกนะไม่ใช่มองสำเร็จเรื่องวัตถุเป็นความรู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วแล้วมันจะทำให้ท่านมีกำลังใจนะครับที่สำคัญที่สุดลงมือทำวันนี้เลยครับ